เป็นการเปิดสวนครั้งแรก เราไม่ชอบจัดงานใหญ่ๆ
หมอนทองหมดเลย จะมีประมาณสักสองร้อยกว่าต้น อันนี้ก็สามารถถ่ายรูปตามอัธยาศัยได้เลยนะครับมังคุดที่ออร์แกนิกมากๆ
แม่เอาจริงเหรอแม่เอาเว้ย
ให้แม่ปีนพ่อส่งไม้
ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวตอก
โอ้โห
คือมันจะมีเซอร์ไพรส์ท้ายงานด้วย
ถ้าใหม่มาจนมาถึง
จับดูใต้เก้าอี้ค่ะ คุณพี่ตรงนี้ได้อะไรคะ
ตอนนี้เราเตรียมงานกันยุ่งวุ่นวายมากแล้วก็ถ้าสังเกตว่ามีน้องบีเนี่ยแรนดอมที่จะใส่แต่ต้องบอกท่านผู้ชมให้เงียบๆไว้ก่อนนะว่าอันนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์ว่าแขกทุกคนที่มาในวันนี้ใต้โต๊ะก็จะมีรางวัลเช่นอันนี้อะไร
เอาตัวอย่างวะ
อ่าอันนี้อันนี้
อันนี้เลยวะ
ถ่ายรูปก่อนแชร์คลิปโอ้ย นี่ไง
อะไรอ่ะ
ทุเรียนแกะเนื้อ
เอ้ยอยากได้อันนี้อยากได้
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวท็อปอันนี้ตัวท็อปซึ่ง เราจะแปะไว้ใต้เก้าอี้
อ่า
อ่านั่นหมายความว่าใครที่มาแล้วเราก็สุ่มเลยเขานั่งไหนเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาบอกเฉลยว่าข้างใต้มีรางวัลอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเซอร์ไพรส์ แม่ครับ
ครับ
พ่อครับ
ครับ
ครับผม
คลิปวันเกิดของน้องโพ
ล้านซับไปที่เรียบร้อย
ใช่โอ้โหสุดยอดบอกว่างานนั้นงานเล็กๆ
งานเล็กๆเราไม่ชอบจัดงานใหญ่ๆ
แล้ววันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์อีกนี่แบบมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราหลายอย่าง
ใช่
ใช่
คือตัดภาพจากบ้านที่กรุงเทพตอนนี้ตัดมาอยู่ที่สวน
อ่า ครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการมาเยี่ยมชมสวนกลุ่ม
สาวเนี่ยเหมือนงานงานเฮ้ยแผนกล้องเลยแผนกล้อง
อ่า อ๋อดู
ไปไป
โอ้ยตายนี่เราเราจัดงานเปิดสวน
แล้วก็ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วเออลูกค้าก็เริ่มมาแล้วเดี๋ยวไป
ใช่ เป็นการเปิดสวนครั้งแรกเราก็เลยลองทดสอบระบบ
แต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทะเลอะทะล่าเข้ามากัน
อย่าอย่าเดี๋ยวใจเย็นๆชาวเน็ตใจเย็นชาวเน็ต
ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นก่อนเพราะว่าคือเรากลัวที่จะว่าจะดูแล
อืมอืมอ่า
แบบว่าได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเนี่ยก็อยากที่จะอยู่เองคอยดูแลคอยต้อนรับเพราะยังไม่ได้แบบว่าเปิดเป็นแบบสาธารณะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าจริงจังเปิดแบบพร้อมระบบพร้อมแล้วเดี๋ยวว่ากันแต่วันนี้พ่อแม่เหมือนจะยุ่ง
อ่า อ่าฮะ ใช่
เป็นเซเลบกันทั้งคู่
อ่าฮะ
ใช่ก็คืออย่างนี้เราก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าตอนที่จัดงานเนี่ยเขาเราก็ขายความเป็นบ้านๆ
โอ้
อืม
แบบอย่างที่เรารู้ว่างานเราอะพอพอมีการจัดงานหรือมีอะไรทักอย่างหนึ่งญาติพี่น้องเราก็จะมาช่วยกันหมด
อืม อืมอืมอืม
นึกออกไหมครั้งนี้ก็เช่นกันญาติพี่น้องก็ขนผลไม้มากันแบบว่า
อืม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 
ใช่
เยอะมากเลย
อืมอืม
ใช่
อ่ะแม่ลองพาดูหน่อยว่าเราเตรียมอะไรให้เขาบ้างเนี่ยแม่ของอร่อยมีอะไรบ้าง
มั่นใจเลยว่าก๋วยเตี๋ยว
อ่าจริงก๋วยเตี๋ยวต้องมี
ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงทุกคนถามถึงแกงกะวาน
อ่าอ่าอ่า แกงกะวานก็มี
เออมาน้ำพริกหมูสับชะมวงโอ้ย
โอ้ยตายตายตาย
แล้วน้ำที่เป็น welcome drink แน่นอนแขกมาก็ต้องมี welcome drink ใช่ไหม
อ่า
welcome drink ของเราก็คือน้ำ
น้ำอะไร
น้ำมะปี๊ด
โอ้โห ของหวานมีไหมแม่
ของหวาน
ตัวตึงเลย อย่าบอกนะ
ตัวตึง
อย่าบอกนะ
ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวตอก
โอ้โหนี่คือที่สุดเลยนะ
ใช
เม่นูที่ที่เราเคยเห็นเนี่ย
ใช่
จะถูกรวบรวมไว้
ถูกต้อง
ถ้าวันไหนระบบนิ่งๆ
ใช่
แฟนๆใน เอฟ ซี เนี่ยมาเจอพรุ่งนี้แน่นอน
ใช่ ใช่นี่ก็คือทีมงานนะคะเราจะใส่เสื้อกันแบบนี้นะคะ
อ่า นี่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 
พอมีนะ
เอาแล้วเจ้านายท่าน ซี อี โอ สูงสุดอะเดินไปไหนแล้ว
ท่านซี อี โอสูงสุดอยู่นั่นค่ะ
นะ
ท่านซี
ใส่เสื้อ
อี โอรับแขก
ก็
บักโพ
น่าจะครบกันแล้วก็น่าจะหิวกันแล้ว
นี่นี่นี่
ถูกบลีฟให้ว่าต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสามารถใช้โอกาส
อ่านี่ไงนี่ไงต้องยิ้มต้องยิ้ม
แล้วดูไปดูเขายิ้ม
ก็สามารถกินกันได้เลยเพราะตอนนี้
อ๋อนี่ standby เผื่อว่ามีใครสนใจจะถ่ายรูปครับ
คือมันจะมีเซอร์ไพรส์ท้ายงานด้วยซึ่งเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ท้ายงานเนี่ย
ข้ามใหม่มาจนมาถึงตรงนี้มะขาม ซึ่งรอบตัดเนี่ยตัดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ต้องรอที่ว่าตอนนี้คือจันทบุรี
เออเออเออเมื่อกี้เกริ่นกับท่านผู้ชมแล้วแต่เตรียมกับท่านผู้ชมให้จุๆไว้ก่อน
แต่เราก็พยายามนะครับใน
แล้วจะเผลอๆจะมีเซอร์ไพรส์เหนือเซอร์ไพรส์อีกเพราะอะไรรู้ป่ะ
ญาติ
ไอ้ที่เราเตรียมไว้อะ
พอ แขวนแก่ไว้
ญาติพี่น้องลุงศิลป์น้าวินัยเขาเอามาเพิ่มขนุนต้องออกแล้วอุ๊ย
นะครับแล้วก็รอบตัดอีกทีหนึ่งก็ต้องไปของเขาในเครือหวายซึ่งจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้า
อุ๊ย spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
แล้วก็หมดแล้วปีนี้คือทุเรียนทุเรียนภาคจันทร์น้อยมากอย่างเนาะมีมีสภาวะคือ
นี่ไงคือความความครอบครัวเราแขกไปใครมาเราต้อนรับอย่างเต็มที่
แล้ง
คือเนี่ยมันคือเหมือนแบบ
ผมเชื่อมอายุประมาณนี้ประมาณ
มันเป็นบรรยากาศของของบ้านสวนที่เราเราคุ้นชินเวลามี
เหยียบถึงดิน คือไม่มีน้ำคือ
คนมาทุกคนญาติพี่น้องขนความช่วยเหลือไอ้คำว่าความช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นน้ำใจ
คือใช่คือนั่งกุมขมับกันแบบว่า ใช่ก็ต้องแก้ปัญหากันหลายอย่างนะครับนี่ก็คือเป็น
ไม่ได้สั่งไม่ได้ขอเอามาเอง แม่แม่โอ้โหต้องมีแต่งชงแต่งชุดโอ้โหมีคนประกงประกบ
ใช่กำลังจะไปเดินปารีสแฟชั่นวีค
นี่เดี๋ยวแม่จะทำการแสดงเหรอครับ
ไม่
ไม่อะไรครับ
เป็นผู้ช่วยพ่อ
อ๋อจะทำทำกับข้าวโชว์งี้
ใช่
แม่สู้ๆนะแม่
ฮะ
ทำที่กรุงเทพนี่จะมี top อะไรทุกอย่างแบบอย่างดี อยู่ที่จันทร์เราก็จะ นิดนึงนะครับอยู่กันแบบบ้านๆอ่ะเริ่มต้นก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้ำมันนะครับ ใส่ลงไปนะครับสักประมาณสัก อ่าสองช้อนโต๊ะอันนี้ก็เป็นเครื่องแกงที่พัฒนาจากเครื่องแกงแดงมานะครับมีการปรุงรสเพื่อให้ให้มีความชุ่มนะครับผมให้เข้ากับการที่จะเราจะมาทำ อ่าน้ำพริก นะฮะเราก็ผัดให้ให้หอมก่อนเลยนะครับ
อุ้ยหมูชมวง
อันนี้คือใบชะมวง
ค่ะอ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้
อ่า ใช่
เอาดูได้เลยค่ะ
อันนี้ผัดอยู่ครับผัดก็ผัดให้เอ่อเขาเรียกให้ให้งวดลงไปนะครับและสุดท้ายก็ใบมะกรูด
อ่า
อ่าลงได้เลย
เพื่อให้มีกลิ่นหอม
แม่แม่
นะฮะเราก็ผัดให้
โอ้พ่อเขาเนาะ
ให้หอมก่อนเลย
คือคือเรา
พ่อ
นะครับ
ถือไมค์ เราไม่ได้พูด
ไอคนถือไม้ไม่ได้พูดไอคนผัดเนี่ยไอใหญ่เลย
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะมีดนตรีจากคุณโพไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้น้องโพเขาเรียกเสียงฮือฮา นี่แค่ท่อนเดียวนะเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ปล่อยไมค์เลยนะ
ที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ย
แม่แม่ พิธีการเมื่อกี้เป็นไงผ่านไปอย่างเรียบร้อย
ก็คือมีเพื่อนบ้าน
ผ่านไปอย่างเรียบร้อยพร้อมกับนักดนตรี
เป็นช้าง เคยมาเยี่ยมเยียนอยู่เป็นระยะ
นักร้องเยี่ยมเยียนทุกโต๊ะ
นักร้องนักร้อง เมื่อกี้จ่ายจ่ายจ็อบกับลูกนี่คือสองจ็อบแล้วนะ
แต่ว่าไม่ได้มานะตอนนี้นะคะเขามาตอนกลางคืนจะเป็น
สองจ็อบแล้วสองจ็อบแล้ว
อ่
ส่วนใหญ่
ไม่ได้ไอ้
า
แล้วก็ถ้าเกิดมานอนที่นี่นะก็จะ
จ็อบร้องเพลงอ่ะไม่ได้ขอ
แต่ตอนนี้เหตุการณ์น่าเป็นห่วงแม่เดี๋ยวขอแพนกล้องดูก่อน
ได้ยินเสียงปุ้งปัง ไม่ได้ยิงช้างนะคะ เพื่อที่จะต้อนให้ช้างออกไป
เนี่ยเมฆฝนดำๆมืดๆอยู่แถวนู้นนะ
แค่มา
คือฝนจะมา
ฝนจะมา
พ่อไปหยิบ
ทูบเลยทีเดียว
ใช่ ชัดเจน
ไม่
เดี๋ยวไว้กี่กี่ชั่วโมง
สอง บอกว่าสองสักก็จนกว่างานงานเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกพองานเสร็จแล้วก็ตกได้เลยครับ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยมาละแดดเปิดละแดดมาละแดดมาละ
น่ะเห็นไหมแดดมาแล้วเออใช่ใช่ แม่ ต้องถึงมือแม่ไหม
ใช่เดี๋ยวกำลังหาที่ปอกทุเรียนอยู่
<laughs>
ข้าวก็จะกิน
ข้าวก็จะกิน
งานก็ต้องจัดการ
ยาย ไหนบอกวันนี้เราจะไม่ออกกล้องไง
เมื่อเช้ามันไม่พร้อม
ไม่พร้อม
ไปตลาดมา
แล้วบอกเลยนะว่าแม่ก๋วยเตี๋ยวแม่ เมื่อไหร่ยังไงก็ขายดีเสมอตลอดกาล ไม่รู้ทำไม ถามจริงแม่
ได้นะคะ
เรียกแขกด้วยเป็นการเรียกแขก นี่ก็ station นะจิ๊บ
ฮะ
station นะจิ๊บนี่คือ
ขายของค่ะ
นี่
มีหน่อมงหน่อไม้กระท้อนก็มะม่วงค่ะ มีมะม่วง
อ่า
คือเก็บแล้วก็มาขายเลยค่ะ
อ่า ใช่จากสวนเลยเนี่ยลังยังอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหม
ใช่ค่ะร้านยังอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
เห็นเห็นความสดเลยค่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่สดสดมาเลย แม่แม่อ่ะไอไอผลไม้เนี่ยเอาจริงขายหรือให้
มีขายด้วยส่วนหนึ่งแล้วให้กินฟรีส่วนหนึ่ง
อ๋อกินก็มี
ใช่กินก็มีค่ะ
แล้วก็ถ้าแบบไม่หนำไม่หนำอยากซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านก็ให้ซื้อเอาอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ก็มีให้ซื้อได้แต่ว่า ลุงหน่อไม้ยังมาขอซื้อ
เขาเขาไปเดียวกันเองแล้ว
เอองงมาก
พ่อมันเริ่มสนุกอ่ะพ่อ
อืม
ทุกคน enjoy อ้าวเดี๋ยว
ปากรั่วคือถ้าเกิดเป็นแบบว่า one day visit แล้วเราติดเราเราเตรียมเอาอาหารไว้อย่างเงี้ย
เนี่ยมาแบบอย่างเงี้ยเหมือนต้อนรับ
มามาเหมือนมาเหมือนมาเยี่ยมเยียนกันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เที่ยวสวนน่ะ
ก็ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าเป็นแบบอีเวนต์เล็กๆอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ก็โอเคในช่วงแบบหน้าผลไม้ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยสวนเนี้ย
อ่า
เราก็จะมีแบบเต็มไปด้วยทุเรียนอยู่แล้ว
ใช่ เพราะทุเรียนปีหน้าจะออกแล้ว
มีทั้งหมอนทองมีทั้งพวกเอ่อเบญจพรรณต่างๆ
อืม
ใช่ป่ะมันก็จะมีออกมาให้เราได้ เอ่อมีวาไรตี้ในการเลือกกิน
อ่า
ล่าสุดที่ไปออกบูธมาที่แฟชั่นไอแลนด์ก็ลูกค้าที่มาก็เป็นแฟนคลับด้วยนะเขาบอกว่าเออวันก่อนไปผ่านหน้าสวนด้วยเห็นปิดรั้วอยู่แบบว่าเปิดเมื่อไหร่จะเปิดหรือว่าเปิดหรือยังอะไรก็ต้องขอโทษขอโพยว่ายังไม่ได้เปิดแล้วเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอยู่สวนตลอดนะคือคืออยู่กรุงเทพซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นมันต้องมีการติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราเองด้วยความเป็นเจ้าบ้านเราก็รู้สึกว่า
อืม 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 ใช่มัน เอออืม เฮ้ย เราอยากเจอ
อยากได้ต้อนรับใช่อยากได้ต้อนรับอะไรแบบ
อยากต้อนรับใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพ่อแป๊บหนึ่งนะ ขอเปลี่ยนคอนเทนต์ก่อน
อือฮึ อ่าฮะโอเค
อันนี้อะไรเนี่ย เอ้า แม่ <laughs> มันมาหลบอยู่เนี่ย มุมนี้ตลกมากแม่เอ้ย
กินก็อายเขา
แล้วลุงก็ดันตาดีมาเห็นแม่หลบอยู่แถวนี้น่ะ ดีใจเหมือนกันนะเป็นคนมาเยอะๆแล้วแบบทุกคนก็แบบ happy อ่ะแต่ไอ้เครื่องเสียงเราเนี่ยทำงานมากเลยนะ
เจนเครื่องเสียงของหมู่บ้าน
เนี่ยแหละสุดโต่งลำโพงวัดของแท้
ตรงนี้ถ้าถ้าเกิดที่เข้ามาข้างหน้าเนี่ยครับก็เป็นหมอนทองหมดเลยจะมีประมาณสักสองร้อยกว่าต้น อันนี้น้ำจะเย็นมากเพราะข้างล่างเป็นหินหมดเลยนะครับลึกประมาณเจ็ดเมตร อันนี้ก็สามารถถ่ายรูปตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ จากต้นนี้ที่เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ใครอยากสอยก็เดี๋ยวมาสอยกันก็ถือว่าเป็น มังคุดที่ออร์แกนิกมากๆก็คือที่กินกันอยู่เนี่ยแหละครับ ใช่แต่ว่ายังมีมีห่วงเอาไว้เราต้องสอยลูกที่เป็นลายเลือดเลือดเป็นแบบว่ามีมีเหมือนลายแดงๆเข้าอย่างเงี้ยก็คือสีเขาจะเริ่มเข้าแล้ว อย่างเงี้ยก็คือจะมาเพื่อพอไปถึงลูกค้าลูกค้าจะได้เก็บกินไว้เอ่อเขาเรียกว่าไว้ได้หลายวันถ้าเกิดดำเลยสุกคาต้นเนี่ยมาถึงปุ๊บมันก็ต้องกินเลย
สวัสดีครับคนสวน จะไปไหนครับเนี่ย โอ้ทำไมกระเป๋าลากพื้นขนาดนั้นล่ะ แม่ แม่ปีนเถอะแม่ แม่ให้มันจบจบไปเลย แม่เอาจริงเหรอแม่เอาเว้ย
ครับ
ไม่เหมือนเดิมเลยเราอะ
ฮะ
ให้แม่ปีน
ให้แม่ปีนพ่อส่งไม้
<laughs>
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครอบครัวนะคะ ฝั่งหัวหน้าครอบครัวคุณชาคริต แย้มนามนะคะอยู่ด้านล่างส่วนควานช้างอยู่ข้างบนค่ะ สุดยอด
เห็นไหม โอเค
โอ้ใครจะได้กินเนี่ย
อ่ะถ่ายก่อน
นี่ลองชิมดูครับงับเข้าไปเลยหนึ่งคำ หวานนะ หวาน
หวานไม่ติดเปรี้ยว
แล้วไม่ไม่ใช่แบบน้ำ
ไม่มี ไม่มีเม็ดด้วย
ฟูฟูเอ้ยไม่มีเม็ดเลยฮะ
ไม่มีเม็ดเลยค่ะ
คน คนจันทร์เขาบอกว่าให้เคี้ยวเม็ดไปเลยเป็นยา
อืม
แต่คิงอ่ะคือคือทุเรียนควีนอ่ะคือมังคุดเขาให้กินตัดเพราะเนี่ยเย็นเรากินทุเรียนร้อน จบด้วยมังคุดใช่ใช่ใช่
ยินหยาง ค่ะ
ว่า
กี่ปีแล้วคะแกะ
ห้าสิบ หกสิบปีได้แล้วค่ะ
เหรอ แล้วยังได้เรื่อยๆทุกปีเหรอคะ
ได้เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
แม่นี่สอยมาจากต้นเหรอเนี่ยอันนี้
ไม่ติดพื้น
อ๋อเหรอ
ไม่แล้วไม่โตไม่สูงกว่านี้เหรอคะ
ไม่สูงแล้วค่ะเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันอยู่มาห้าสิบหกสิบปีละ
อ๋อ ก็คือสูงเท่านี้อ๋อโอ้ดีจังเลย
ใช่ อย่างที่แอนบอกว่า ตอนที่เข้ามา
ค่ะ
สวนแรกๆอ่ะเหยียบไม่ถึงพื้นเลยที่ว่าเหยียบไม่ถึงพื้นเนี่ยคือลูกมังคุดเต็ม
ค่ะ
ล่วง
ฮะเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ เทวดาเลี้ยงพี่คิดบอกว่าทำไมเธอถึงแบบ
อืม ค่ะ
ปล่อยให้สมบัติที่ตาให้
อืม
ทิ้งขว้างแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยกลับมาทำเป็นเงิน
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา ย้ายกลับมาทำใช่แล้วก็เลย
มาเกลี่ยตรงนี้อ๋อ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นต้นมังคุดโซนเนี้ยเราจะเก็บไว้รับแขกแต่ว่าเราการันตีเลยว่าเนื้อของเราเนี่ยคือมันต้นมันหกสิบปีอะ
ค่ะ อ๋อก็คือให้ ค่ะ
เนื้อมันหวานเนื้อมันฉ่ำแบบขาวแห้งแล้วก็คือแบบนี่ขนาดโดนฝนแล้วนะ
ใช่ขาวอะ อืม ใช่ เหรอคะอ๋อ
คือที่เป็นเห็นเป็นยางๆเนี่ยคือฝนมันตกไง
ค่ะ
ฝนมันตกเขาเรียกว่ามังคุดลงยาง
ค่ะอ๋อ
พอมังคุดลงยางเนี่ยบางทีข้างในอ่ะมันจะเป็นแก้วหรือว่าที่เป็นยางเหลืองๆอ่ะ
เหลืองๆเออ
แต่ที่นี่ไม่เป็น
แม่ เมื่อกี้พาเขาลงไปสวนแต่จริงๆตอนเที่ยงเลยร้อนแต่ด้วยเวลาไม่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 มันแบบไม่ไม่ได้แล้วเออ
ใช่ ไม่ได้ละใช่ โชว์ไปหนึ่งกลุ่ม
เออเออ
โชว์ไปหนึ่งกลุ่มบอกแล้วคนกรุงเทพจะตื่นเต้นมากกับการที่แบบเก็บมังคุดจากต้น
แล้วหลายๆคนเนี่ยดูคลิป เอฟ ซี รู้รู้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า
ถูก ถูก
ปีนแน่
อ่า
ปีนแน่แต่แรกก็ทำเป็นสอย
เออเฮ้ ตบมือให้ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกแม่ระวังนะแต่พอแม่ง้างจะขึ้นทุกคนดันตูดขึ้น
<laughs> คือด้วยความที่เราอะอยู่กับสวนเนาะ
วุ่นวายนะ อืม
เราก็จะชินคุ้นชินแต่ว่าในขณะที่คนอื่นที่เขาเป็นคนกรุงหรือคนต่างจังหวัดที่เขาไม่มีโอกาสได้อยู่อย่างเงี้ยเขาก็ตื่นเต้นกับการสอยมังคุดเขาก็ว้าวกันหมดเลยนะเออเราเห็นแบบนี้เราก็ดีใจถ้าใครที่มาทริปนี้นะ
เออ เออเออ เออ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 ดี อืม
แล้วได้ดูคลิปนี้นะ
อืม
คอมเมนต์ความประทับใจมาให้แม่หน่อย
เออจริงๆว่าเป็นยังไง
อ่า ใช่ทั้งการต้อนรับอาหาร
อ่า
หรือบรรยากาศอะไรแบบนี้นะคะ
อ่าใช่ใช่เราขอเก็บเก็บข้อมูลเก็บความคำติชมไปพัฒนาเผื่อเราจะได้เปิดสวนให้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เอฟ ซีจริงๆ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่ขอไปหลบก่อนนะ <laughs> สภาพแม่คือไม่ไหวแล้ว
เออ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  เพราะตอนนี้สภาพแม่คือ
คือมันจะมีเซอร์ไพรส์
ใต้โต๊ะก็จะมีรางวัล อ่า
แต่มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนด้วย จับดูใต้เก้าอี้ค่ะ มันมีอะไรอยู่บ้างนะ
มันจะมีสลากอยู่ค่ะ
นี่ครับมีมีครับนี่นี่นี่อยู่นี่ครับ อ่าครับ
ได้อะไรนะ
บักโพขายจุ๊บ
หมอบักโพขายจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมีมีมองกล้องอ่ะ มีค้างแล้วมองกล้อง
น่ารักน่ารัก
คุณพี่ตรงนี้ได้อะไรคะ
ใบชะมวงครับผม
อ่ะใบชะมวง
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับมาเลยได้เลยครับผม
พ่อ นี่ผู้โชคดีได้ได้อะไรไปครับพ่อ
ทุเรียนหนึ่งลูก
โอ้โหสุดยอดนี่โอ้โหเต็มเต็ม
ครับ ครับผม
เมื่อกี้แจกรางวัล มีอะไรมีได้รางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างเมื่อกี้แบบโอ้โหชุลมุนดูไม่ทันเลย
มะม่วงมีมะละกอมีใบชะมวง
อ่ะใบชะมวง
มังคุด มีกล้วยมีทุเรียนกวนทุเรียนลูกและก็มี ผ้าปุโตะผ้าปุโตะลายผ้าขาวม้า
ไม่มีขายจูบด้วยได้ข่าว
มีขายจูบมีขายจูบพี่โพด้วย
พี่โพขายจูบ
ใช่
แต่คนที่ได้ขายจูบไปเนี่ยเขาไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะเราควรจะอะไร
มีเรามีเรามีเดี๋ยวรับของ
อ๋อเออจริง
ขนุน
มี
คนละกล่อง
ที่ให้เป็นคนละกล่องเหรอ
ขนุนคนละลูกใช่ใช่ลงกล่อง
ขนุนโอเคเลยได้เป็นลูกขนาดนั้น
ใช่
และในมือพ่อถืออะไรมานะ
ในมือพ่อถือปากกาเพราะเดี๋ยวพ่อจะต้องไปเซ็นผ้าขาวม้า ที่ตอนตอนที่เขาลุกก่อนจะกลับคนสำหรับคนที่ได้รางวัล
อ่าถือว่าเป็นความประทับใจ นี่ไงนี่ไงผู้โชคดีที่ได้รางวัลใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้ว โอเคครับขอบคุณครับ
พี่ว่าพี่จะเอาไปเอาเอาผ้านี้ไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาไปห่มเลย
ห่มเลย
ห่มเลย
ผมว่าใส่กรอบแล้วก็แขวนแล้วกลับไหว้บูชาได้ครับ
เป็นตัวจริงตัวจริงกับในในใน
ไม่เหมือนไม่เหมือนเลยครับ
ตัวจริงส่วนใหญ่จะดูอายุน้อยกว่า
ใช่
ใช่ทีวีไม่ดีเลยนะทำให้เราแก่
ไหนไหนไหนอ๋อนี่ ด้าน
อันนี้เลยปะหยิบมาเมื่อกี้เลยนะ
ถ่ายรูปก่อน
โอ้ย
เซเลบ ไอเมนูวันนี้ชอบอันไหนที่สุดครับ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
จริงไหม
จริง
เออเออวันนี้ชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษครับ
หมูชมวง
โน
อร่อยมาก
ท็อปมาก ขออนุญาตครับเมนูวันนี้ชอบอะไรมากที่สุดครับ
น่าจะเป็นทุเรียนครับพี่
เราถามเมนูตบท้ายด้วยทุเรียน <laughs> เขาเซอร์ไพรส์อ่ะเรารู้ตัวไหมเรารู้ว่า
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วตอนเรามุดไปใต้เก้าอี้เนี่ย
ไม่ได้
ไม่เจอ
ว่ามีใช่ครับมันเล็กมาก
มันลึกมันและมันเล็กใช่ไหมเออเออ เมนูอะไรประทับใจครับแม่
วันนี้ประทับใจก็ก๋วยเตี๋ยวเลียง
จ้าอืมนี่ตัวจริงตัวจริงใช่
อร่อยมาก แล้วน้ำเข้มข้นมากๆเลย
ใช่ใช่
อร่อยมาก
น้ำน้ำหม้อนี้อยู่มาสามวันแล้วครับ เอ้ยจริงๆยิ่งอยู่นานยิ่งอร่อย
อ๋อ มันแบบว่ามันสะสมความอร่อยเข้มข้น
ใช่ใช่ เพราะเวลาเรามาเรามาสวนกันทีอะ
นี่น่าอร่อย
แล้ววันนี้แม่ได้อะไรไปแบบเซอร์ไพรส์ได้อะไรไป
วันนี้วันนี้ได้กล้วย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ของโปรดคุณสามี
จริงเปล่า
สามีได้มะละกอ
เอาละ
ถูกใจตรงไหนรู้ไหม
ฮะ
คือทุกอย่างเนี่ยเราซื้อหมดแล้ว ยกเว้นอีกสองอย่างนี่แหละ
อ๋อไม่ซ้ำด้วยเออดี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 อ๋อนี่นี่แม่ก็ซื้อเหรอครับ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเออไม่ซ้ำถูกใจ ซื้อหมดแล้วค่ะโอ้โหนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่
ของโปรดของโปรด
นี่นี่ไป เอฟ มาตอนไหนเนี่ยยายชอบเมนูอะไรครับวันนี้
เมนูอะไรหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆ
เนาะโอ้ชิ้นบั้มบั้มมาเลย
อร่อย อร่อยมากเลย
แล้วทำขายก็เจ๊ง
แต่ยังใช่หมูมันชิ้นใหญ่ไป
ใช่ ใช่ใช่ นะ ไหนสุดวันแรกของการเปิดสวนเราเสร็จแล้ว เป็นไงเหนื่อยไหมนะ
เหนื่อยแต่ happy
เออ
happy เพราะอะไรรู้ไหมคือ
อ่ะฮะ
เราเห็นทุกคนแบบเข้ามาสวนอะสวนมันร้อนมาก
เออ ร้อนนะเออ
ร้อนแล้วก็แบบเหงื่อโอ้โหมากันแบบลุยมาก
แต่ไม่มีใครบ่นเรื่องอย่างนี้เลยใช่
ใช่ แล้วทุกคนเขาคือสัมผัสได้ว่าเขาอะ happy ประทับใจในความเป็นแบบบ้านสวนของเรา
เออ เออ
แล้วก็แบบ
เออ
อิ่มเอม อิ่มอกอิ่มใจเราก็เลยแบบเออ
เออ
มันก็ happy ไปด้วยนะคนมา
ใกล้ชิดนะ
เพราะว่าเป็นคนต้อนรับไงอืม
เออ
ไปลงไปกินข้าว พัก
อ้าวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันไปหันมา
หิว
คุณเหมือนนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง นี่คือเบื้องหลัง
ใช่
after อีกทีหนึ่ง
อันนี้อันนี้นี่คือเบื้องหลังอยู่
นี่
อยู่บอกว่าขออยู่เป็นครอบครัวแล้วไม่ขอกลับ
ไม่ขอกลับแล้ว
ขอนอนนี่ ขออยู่เป็นครอบครัวแล้ว
งั้นก็ต้องไปสะพายจันไหม ไหน
อ้าวคุณลูกชายของใครยังว่างมั้งคะ
แม่เป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะ โอ้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ
พ่อเป็นไงบ้างก็โอเคนะไม่ยากหรอก
สนุกสนุกแต่ว่า
สนุกดีเราก็แค่แบบ
ด้วยอากาศด้วยแหละถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยจะ perfect มากแต่ว่าถ้าหน้าหนาว
อืม ผลไม้มันก็ไม่ใช่ผลไม้
มันก็ไม่มีผลไม้ใช่ไม่แล้วต้องขอบคุณอุ้มด้วยเพราะอุ้มแบบว่า entertain แขกตลอดมันนี่
นี่นี่พี่อุ้มนี่ entertain แขก
ของจริง
ถ้าขาดพี่อุ้มนี่แบบก็จะเขินๆกันสักนิดนึงนะ
บอกแล้วว่าคนในครอบครัว
นี่นี่สะใภ้จันคนใหม่เออมาเป็น family ครับอีกแล้ว
ขอบคุณพี่เล่ด้วยนะคะ เอฟ ซี เอฟซี
เอฟ ซีขอบคุณค่ะ
อ้าวโสดโสด
เฮ้ย ยายเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมสำเร็จไหมครับยาย
สำเร็จค่ะแฟนคลับยายเยอะนะ
ภูมิใจไหม ลูกสาวลูกชายแล้วก็ทุกคนช่วยกันยายโอเคไหมรับไหวไหมถ้าจะเปิดสวนจริงๆแต่วันนี้เอาจริงนะยายเด่นสุดในงานเลย
โอเค ไหวโอเคนะ
โดดเด่นเลยเสื้อเนี่ยแหละ
เสื้อ คนนั้นเลยมาขอถ่ายเลยอะ
ปิดคลิปกันดีกว่าเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วเราอยู่ในคลิปเดิมนะครับ
ตอนนี้ทุกคนได้กลับไปกันหมดแล้ว
ลูกค้านะครับจากกรุงไทยแอคซ่าเราก็พยายามที่จะจัดเตรียมของดูแลเขาให้มากที่สุดตาม
วิธีของเรา
วิธีของเราตามที่มี
เมื่อกี้ตอนเซอร์ไพรส์เนี่ยเซอร์ไพรส์สุดท้ายเล่าให้ฟังหน่อย moment นั้นเป็นไงบ้าง
ลูกค้าทุกคนเซอร์ไพรส์แรกที่บอกว่ามีของซ่อนใช่ไหมแต่ละคนแล้วทุกคนก็ว้าวกันไปแล้วนะแล้วพอเซอร์ไพรส์สุดท้ายก็คือว่าเขยจันท์มีกล่องพรีเมียมให้กลับกันไปด้วยครั้งนี้ลูกค้าบอกโอ้ ใช่
ลำบากตอนขนขนขึ้นรถตู้เลย
ใช่
ก็ดี
สี่ตอนนี้ง้างนิ้วไม่รู้แหละพิมพ์คอมเมนต์มาแล้วเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะเอาเคลียร์กับเขาเลยอ่ะพูดตรง
ก็ พร้อมไหมแม่หรือยังไม่พร้อมขออีกหน่อย
ขอแบบเอาให้อากาศดีๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มาอีก feel นึงดีกว่าปลายปีอะไรอย่างเงี้ย feel แบบข้าวหลามเอ้ยอะไรเออแบบที่เราเคยนำเสนอไปมันก็ในแต่ละฤดูมันก็จะมีเสน่ห์ของมัน
ก็เป็นทำอาหารทำอะไรย่างย่างของกินกันคือจริงแล้วเหมือนชวนคนมากินข้าวอ่ะแล้วมาทำอาหารกิจกรรมกันแบบในสวนมากกว่า
ล้าน sub แล้ว
ล้าน sub แล้ว
รอรอประกาศกิจกรรมบอกเลย
ครับก็เนี่ยกำลังเลือกกันอยู่ว่าเราจะไปทำกิจกรรมดีๆกันยังไงหรือว่ามีการ คัดเลือกผู้โชคดี อย่างไรจริงๆก็อยากให้ทุกคนมาได้หมดแหละแต่ว่ามันก็คงยากแต่ว่าเราก็จะไปทำอะไรที่ใจฟูด้วยกันอย่างที่บอกนะครับก็คงทำเขาเรียกอะไรลงทานเลี้ยงเลี้ยงเด็กกำพร้าเลี้ยงอะไรอย่างนี้ด้วยกันนะทำกิจกรรมที่แบบว่าช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่ใคร
แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นอะไรอย่างนี้
ใครมีกิจกรรมอยากให้เราทำแนะนำมาดีกว่า
ใช่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มา meet and greet กันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยที่ดูมาจนจบนะฮะและก็แน่นอนที่สุดนะครับกด subscribe กดกระดิ่ง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ให้เราด้วยนะครับ
เลยแอบถ่าย
เดี๋ยวปากนี้จะตามมาใช่ไหมฮะ
โอ้โหปากอย่าเรียกว่าตามเลยเรียกว่านำ
หัวหน้าได้ผมมาพี่ ได้ได้ผม
เขาจะจอดอ่ะ